ตรงนี้
มันจะ balance กัน
มันจะ balance เวลามันหมุน 90 มันก็ต้อง 90 ทั้งสองฝั่ง
ใช่
คอนนะครับ นี่คือพังแล้ว แต่ยังไม่แตก
ได้ทำการล้างนี่ก็จะเป็นของใหม่ที่เราจะประกอบนะครับก็เรามีช่างทำการหย่อนน้ำมันก่อนนะครับหย่อนน้ำมันลงไปก่อนเพราะว่าช่วยให้การหล่อลื่นในการประกอบเพลา balance ก็จะได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ของใหม่ของแท้ ของเทียมเราจะไม่ใช้
เดี๋ยวเรายกให้ดูก่อน อันนี้ของใหม่นะ
เพราะว่าของ
ของเก่า
เก่าเขาขยับได้
ใช่ มันจะคอนแต่เนี้ยแน่นเลย เพราะเฉพาะทางมันเลยนะครับ มันจะทากาว
ตอนนี้ช่างก็กำลังเอาออกนะ นี่ครับจะเป็นเพลา balance ของลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างโยกให้ดูนะครับ
อาการคอนนะครับ คอนนะครับ นี่คือพังแล้ว แต่ยังไม่แตก
ALPHARD 20 Hybrid ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทำการตั้ง mark แล้วก็ mark ที่เครื่องยนต์และ mark ที่ balance shaft ไปดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ก็ผมได้ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เราได้ทำการล้างเสร็จแล้วแล้วก็ตัวนี้เราได้ทำการล้างนี่ก็จะเป็นของใหม่ที่เราจะประกอบนะครับก็เรามี number num part อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้าเดี๋ยวผมจะให้ ช่างทำการหย่อนน้ำมันก่อนนะครับหย่อนน้ำมันลงไปก่อนเพราะว่าช่วยให้การหล่อลื่นในการประกอบเพลา balance ก็จะได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ตอนนี้เราก็เทน้ำมันลงไปนะครับ โอเคนั่นแหละ นี่ก็ของใหม่ ของใหม่ของแท้ ของเทียมเราจะไม่ใช้
เดี๋ยวเรายกให้ดูก่อน อันนี้ของใหม่นะ
เพราะว่าของ
ของเก่า
เก่าเขาขยับได้
ใช่ มันจะคอนแต่เนี้ยแน่นเลย เพราะหมุดตัวนี้ครบอยู่ครบทุกตัวก็แน่นเลยนะครับ ไม่มีโยก อันนี้คือของใหม่ เดี๋ยวเราจะประกอบ
ก็ การประกอบเพลา balance shaft ก็ต้องดู balance ให้ดีนะครับ balance ให้ตรง mark เดี๋ยวช่างก็จะดู mark เดี๋ยวให้ช่างดู mark ว่าอยู่ประมาณไหนนะครับ
เนี่ยนะครับเห็นป่ะ ฝั่งนี้มันจะเป็นขีดเฉยๆฝั่งนี้มันจะเป็นขีด
ทุกคนดูนะ ไม่ใช่ ลูกค้าดูนะครับจะเป็นขีดนะครับ
อันนี้จะเป็น เหมือนตัวโออ่ะตัวโออ่ะเนี่ยสองฝั่งเลยอันนี้ก็มันจะโอโอจะชนโอแล้วก็
โอ ใช่แล้ว
ด้านขีดด้านข้างเนี่ยมันจะเสมอ
ใช่
มันจะเสมอ
ใช่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็จะมาดูตรงนี้ดูตรงนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ย
มันจะ balance กัน
มันจะ balance เวลามันหมุน90มันก็ต้อง90ทั้งสองฝั่ง
ใช่
แต่ถ้ามันมาอย่างนี้มันก็ต้องมาอย่างนี้ เนี่ย
ใช่
มันจะ
นั่นแหละ
balance
มันจะ balance มันจะเหวี่ยงตรงพอดี
ใช่ครับเขาจึงจะเรียกเขา balance มันก็จะ
มันจะ smooth
balance ไป อันนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งที่เครื่องยนต์ก่อน
เดี๋ยวเราก็จะทำการไปตั้ง mark ที่เครื่องยนต์ครับ โอเคก็มาดู mark ตรงเครื่องยนต์ครับ นี่
เนี่ยเห็นป่ะ
mark จะมี mark อยู่
เนี่ยฮะ เจอ
ใช่ครับ
เราจะเป็น mark
โอเค
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวหมุน
เดี๋ยวผมจะให้ ทางด้านช่างหมุนครับ อันและ
เห็นป่ะ
โอเค
เนี่ยเห็นเลย
นี่ก็คือว่าการตั้ง mark เสร็จสมบูรณ์นะครับคือว่าเป๊ะ
เราต้องตั้งให้อยู่ที่เลข0มันจะมี0แล้วก็ขีดกลางแล้วก็10เราต้องตั้งให้อยู่ที่0
โอเค นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบนะครับกรณีทางร้านได้ทำการล้างทำความสะอาด เสร็จเรียบร้อยเช็ดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบให้ลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะทำการเอา balance ขึ้นนะครับก็เป็น balance shaft เองก็จะทำการเอา balance shaft ขึ้นประกอบให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราได้ทำการประกอบ
นี่ของใหม่เลยนะครับ
ของใหม่นะครับนี่ของใหม่นะครับ
ตัวใหม่ที่ให้ดูเมื่อกี้เลย แต่เราจะประกอบ
เลย เพราะว่าผมได้ทำการตั้ง mark เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ได้ทำการยิงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราตั้งปอน
นี่ก็จะเป็นตอนที่เราตั้งมานะครับเพราะว่าเราได้ ตั้งเกณฑ์ไว้แล้ว มีตัวระดับวัด
เราต้อง
ว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ
ตั้งตามค่าแรงบิดของน็อตแต่ละตัวเพราะน็อตแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน
ใช่
นี่ก็ เราก็ ใส่ฝักบัว ฝักบัวก็จะมีปลาเกนรองก่อนนะครับ แล้วก็ฝักบัว ก็เป็นน็อตเบอร์10ครับแล้วก็จะตั้งปอน น็อตเบอร์10ฝักบัวนะครับ
นี่ครับมีค่าแรงบิดที่ได้มาตรฐาน
โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะทากาว นี้เราก็จะทากาว อ่างเครื่องนะครับก็จะเป็นกาวตัวนี้เป็นกาวแดงเป็นกาวเฉพาะทางมันเลยนะครับ ก็จะทากาว ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบนะครับ โอเคกาวก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะ ทำการประกอบ
ตอนนี้ได้ทำการประกบอ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตั้งปอนให้ลูกค้านะครับ
โอเค เราก็รอให้กาวแห้ง